สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มากินมะม่วงด้วยกันจ้าเพื่อนๆจ้า นี่จ้าเอาแบบโล่งๆเลยนะคะ กินหมดไปหน่อยนึงจ้า โทรศัพท์ตัดจ้า <laughs> กินใหม่เนาะเพื่อนๆเนาะ จะถือสาหวานเนาะนี่ ขมิ้นเหลืองอ่อนอร่อยอร่อยนะคะ กินแล้วจะส่วงนะคะ โอ้ยเพื่อนก็ดูเนาะเพื่อนบ้านก็ดูนี่ค่ะ กินแล้วมันจะส่วง กินแล้วมันจะส่วงนะคะ เพื่อนๆจ๋าอ้าวลูกก็มานอนกิ้งอยู่แถวนี้ แซ่บหลายเพื่อนๆมาเด้อ ชึก20 บาท ยายมาขาย ยายอ่ะคนขายชะอมอ่ะ คนขายชะอมค่ะ ขายผักนะแต่ว่าม่วงเนี่ย เอา20นะ จ้า จริงๆแล้วเขาทำถุงละ10 บาทนั่นแหละจ้าแต่แลมันเยอะเขาเลยเอา20จ้า เนาะอร่อยเนาะเนี่ยเพื่อนๆจ้าเนี่ยแซ่บ แซ่บมาก แซ่บ อ้าว หยิบเอาลูกโอ้ยหยิบเอาค่ะหยิบเอาคนละลูกโอ้ยเคยพูดกับน้องหมานะอ้าวหยิบเอาหยิบเอาเนี่ยเห็นไหมอร่อยจ้า ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ทุกกำลังใจนะคะขอบคุณมากมายจ้าไปไหนมาไหนให้เพื่อนๆแม่หวานพบเจอแต่สิ่งดีๆนะคะ แซ่บ ขมิ้นเหลืองอ่อนกินแล้วมันจะส่วงนะคะมา นี่ น้ำปลาร้าแม่ติ๋วนะอร่อยจ้าเหลือหน่อยนึงโอ้แมงวันอยากออกกล้องเนาะนี่ ใส่หัวหอม โอ้ยน้ำตาล ผงชูรสด้วยนะ <laughs> แซ่บเพื่อนๆ ตาเข้าไป <laughs> แซ่บดีเนาะเพื่อนๆนั่นนี่อ่ะ กินด้วยกันเพื่อนๆ เพื่อนๆลองชิม ไปเลาะมากอะเมื่อยตัวเนาะกินแบบนี้มันละหายเมื่อยนะ เอามา แซ่บ นี่เห็นไหม แซ่บเพื่อนๆ โอ้โห ได้ยินเสียงไหม กัดฟันตัวเอง เปรี้ยวค่ะ แต่ว่าแซ่บ น้องมายกินไม่ได้ลูกเพื่อนมองจ้ะเพื่อนๆจ้า เพื่อนมอง ค่ะ ค่ะ สดชื่น กินมะม่วง นี่ค่ะ <laughs> จะจับ กินข้าวแล้วจ้ะ กินข้าวกับขาหมูจ้ะซื้อมา อึ๊บเห็นไหม ไอ้ยะ มามาจ้ะเห็นมามาเห็นไหมคะ เออ นะ แซ่บเพื่อนๆเห็นไหม แซ่บอีหลี น้องมาเขาชอบ น้องมาเขาชอบ เขาชอบมะม่วงน้ำปลาหวาน ไม่ให้เขากิน คนเดียวนะ หิว เพื่อนๆ จ๋า เนี่ยเห็นไหม คนเดียวนะหิว เหลือแค่เนี้ย เหลือนิดนึงเห็นปะ เหลือนิดนึงเห็นไหม เออ กินเองคนเดียวจ้ะ ไม่มีใครมายุ่ง ลูกก็ไม่ยุ่ง มา ขอพักยกคืนจ้ะเพื่อนๆ จ๋า สู้ๆ ฮะ สู้ สู้ มาจ้าเพื่อนๆ จ้า เห็นไหม คำสุดท้ายนะคะ สุดท้ายจริงๆ จ้ะ อ่ะ มา